เอ๊ะโดติน <laughs> โดติน อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็หาอะไรกินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราออกมาส่งของนะคะ ให้ลูกค้าแล้วก็เลย ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะ ก็เลยออกมาหาอะไรกินด้วยนะคะนะ พอกลับบ้านไปก็คืออาบน้ำนอนพักผ่อนเลยนะคะ คือไม่ต้องแบบทำอะไรแล้วนะทุกคนค่ะ นะ <laughs> มีความขี้เกียจอะทุกคน วันนี้มันแบบแดดก็ออกนะ ไม่ใช่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรทำไมมันขี้เกียจก็ไม่รู้นะวันเนี้ย เมื่อคืนนี้คงจะนอนดึกมั้งหรือยังไงไม่รู้นะคะ ทำงานจนลืมเวลานะทุกคนค่ะ เรามารอดูกันนะคะว่า ขวัญกับสามีเนี่ยสั่งอะไรมากินนะคะ เดี๋ยวพอได้มาแล้วเดี๋ยวจะหันไปให้ดูร้านนะคะ ซึ่งนะคะมันก็เป็นร้านธรรมดานะคะ ข้างทางนี่แหละ คือทุกที่กินได้หมดนะคะ ว่าแต่อร่อยเราก็กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ เลือกว่าต้องแบบเป็นภัตตาคารอาหารร้านแบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้นะคะ เอาปัจจุบันเลยนะ คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ แล้วก็เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนั่งกินในร้านนะทุกคน คือร้านอาหารนะเปิดได้ แต่ว่าเข้าไปนั่งกินไม่ได้นะคะ ถ้ามาสั่งก็คือสั่งแล้วก็ take away นะคะ แล้วก็เอาไปกินที่บ้านนะคะ คือห่อกลับบ้านมาง่ายๆเลยนะคะ มีความขี้เกียจ โอเค หันมาทางนี้ก็ได้ เอา เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าก็เฮ็ดโลดบัดนี้ ไม่ต้องหัวเราะเลย นะ เข้ากล้องอะคนอะไร เข้ากล้องหน่อยจ้า เห็นซ้ำเห็นซ้ำนี่ ไม่อยากเข้ากล้องกับเรา ว่าค่ะ แต่ว่าตลาดที่อะไรนะ commercial market น่ะยังเปิดอยู่นะ ยังเปิดอยู่เลยเนี่ย เปิดเต็มเลยนะคะนะ แต่ว่าก็จะมีบางร้านเท่านั้นที่ปิดนะคะนะ อย่างว่าแหละนะ เฮ้ย ทำยังไงได้ <laughs> ว่ายังไงก็ต้องว่าตามกันนะคะ <coughs> แหกกฎก็แปลกหูนะทุกคนค่ะ ไหนดูชี้ มีจักบาทอยู่นี่ คนค่ะข้างหลังเป็น จี๊ปนะ
Now you move to my side, I will receive order.
เวีย โอ้ย ข้างหลังเป็นจี๊ปนะ ขวัญชอบจี๊ปมากเลยอะ คือแบบ แต่ว่าถ้าไปในเมืองแบบนี้ขับจี๊ปมันลำบากนะทุกคน หาที่จอดยาก มันคันใหญ่อะ แต่ถ้าเป็นแบบ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย นั่นแหละน่าขับนะคะ อ้าว หันไปไหนไหนว่าเสร็จแล้ว Order is done.
कितने हो गए?
อ้าว และนี่ที่เรามากินนะคะ นั่นก็คือ ตุรกี kebab นะคะ เห็นไหมนะอ่ะ
Turkish kebab.
Turkish kebab นะ ซึ่งร้านมันก็อยู่ข้างทางนี่แหละเพื่อนๆ <laughs> ร้านอยู่ข้างทางนะคะ ไม่ได้แบบ เนี่ย ร้านอยู่ข้างทางตรงนี้เองนะทุกคนค่ะ ทิชชู่มา ไหนวางจิ หาที่วางนะคะ เดี๋ยวจะเอาร้านให้ดู ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะเขาออกมาตรงร้านหน้าร้านแบบนี้ทุกคนค่ะ วัยรุ่นชอบนะแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็นร้านขายรองเท้านะคะแต่ร้านนี้คือปนกันเลยนะ มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะทุกคน โอ้นะนู่นน่ะข้างในสวยอยู่นะมองจากไกลๆนะคะนะแล้วก็ตรงนี้เป็นกางเกงนะคะโอเค แทนร้านอยู่ตรงนี้นะทุกคนค่ะนี่นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ คือมากิน 2-3 รอบแล้วนะคะ อร่อยก็เลยนะคะ มากินอีกเนาะ นั่นแหละ โน่นนะคะ ตรงนั้นเป็นผ้าคลุมนะ99 รูปีนะทุกคนค่ะ กี่บาทอะ ใช่ปะ แล้วก็
नहीं
Outfitter อยู่ตรงโน้นนะทุกคน อันนี้คือ Outfitter เราอะไรนะCommercial Market นะคะ จริงๆแล้วก็มีอยู่ที่ Shopping Mall นะมีที่ Giga Mall มี Centaurus Mall นะคะ มีอันนี้แต่ว่าอันนี้อยู่ Commercial Market นะ ไม่เคยเข้านะทุกคนค่ะ อยากเข้าอยู่ ไปเข้าแต่อยู่ในห้างอะ แต่ไม่รู้ว่าราคามันเท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยากจะเข้าไปเหมือนกัน เนี่ยแล้วช่วงนี้ก็เซลล์นะทุกคนเซลล์ 50% นะ เพราะว่าเขาจะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวมาแล้วนะ จะโละเสื้อผ้าหน้าร้อนออกเนาะ แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยทุกคนค่ะ อ้าวนี่ปฏิบัติการกินแล้วนะ ฉันยังไม่เป็นไหนเลย มาค่ะ เรามากินดีกว่า ขวัญคงกินได้ครึ่งเดียวทุกคน เพราะมันใหญ่มากไหนโชว์สิ It's big or not?
Yes.
เดี๋ยวขวัญเอาให้ดูทุกคนค่ะ ทนไม่ไหวนะ หิวมาก โอ้ยเนาะ เนี่ยนะน้อง move my size ก็ได้ Already my size เนี่ยทุกคนเห็นอย่างนี้ใหญ่นะ ใหญ่มาก นี่ อย่างนี้เลยนะทุกคน ดูหน้าดิ <laughs> ใหญ่มากนะ นี่ ปิดเกือบมิดหน้าเนี่ย นะคะ ขวัญคงกินได้ครึ่งเดียวแหละนะ เพราะว่ามันใหญ่มากนะทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้เรามารีวิวกินตุรกีเคบับนะคะ ซึ่งนี่เกี่ยวค่ะ one three
300 rupees one.
ตีนสอง 300 รูปีนะคะ 300 รูปีนะทุกคนคือใหญ่มากอะ เอาจริงๆว่า ถ้าจะให้กินหมดจริงๆนะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องไม่กินข้าวมาเลยอะนะ แต่ว่าพอดีว่าขวัญเพิ่งกินข้าวมาทุกคน คือตั้งแต่เช้าอะขวัญยังไม่ได้กินอะไรเลยไงขวัญก็เลยกินข้าวนะทำกับข้าวคือกินเองเลย <laughs> ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ คือหิวข้าวมากเพราะว่าญาติอะมาหาที่บ้านตั้งแต่เช้าเนอะทุกคน ญาติมา เพราะว่า ญาติอะไปเยี่ยม ป้าของสามีนะคะ ที่แก เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เขาก็เลยมาหาเราด้วยนะ เพราะว่าเข้ามาจากต่างจังหวัดเนาะ นั่นแหละมันก็เลยแบบเขาก็ไม่อยากมาเสียเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะ คือแบบเรายังไม่ได้ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกคนค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ทำอะไรเลย อยู่ดีเขาก็แบบโทรมาว่าเนี่ยจะถึงบ้านแล้ว เราก็แบบกูดีกูจอทุกคนค่ะ ความรีบอะนะ มันก็เลย <laughs> ทำให้ขวัญไม่ได้กินข้าวนะ แล้วเพิ่งมากินแบบ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย What time is it? เกี้ยว what แค่
6:45.
6:45นะคะ ขวัญเพิ่งกินข้าวไปตอนบ่าย 4 โมงกว่าๆเอง โอ้นั่นแหละ ดูทุกคน แล้วแบบข้างในนี่คือแบบไก่เน้นๆน่ะ คือจริงๆแล้วมันก็จะมีแบบเป็นโรตีนะคะทุกคนค่ะ เป็นโรตี อ๋อ แต่ว่าสามีไม่ชอบกินโรตีอ่ะ นางบอกว่ากินต้องกินใส่ขนมปังแบบนี้นะทุกคน ขนมปัง แล้วก็มีงา นี่มาค่ะ เฉียดเต็ม อ้าปากกว้างได้ไหมอะ <laughs> อร่อย ขวัญก็ยังบอกไปว่าให้สั่งให้ขวัญเผ็ดๆ เพราะว่า ถ้ากินแบบนี้นะ ขวัญอาจจะชอบกินเผ็ดๆ แล้วก็ ราดซอสนะทุกคน เอาซอสใส่เพิ่มอ่ะ แต่ว่าขี้เกียจขอเขา ขนมปังหวานๆเนาะ ห้ามหกนะ <laughs> จริงแล้วเนี่ย ขวัญกินไม่หมดใช่ไหม อีกครึ่งนึงเท่ากลับไปบ้านน่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ต้องไปทำงานต่ออีกนะ สักนิดนึงแล้วก็ค่อยแบบอาบน้ำนอนน่ะ สามีก็คงจะแบบอีกครึ่งนึงก็คงเหลือไว้ให้สามีแหละ นางก็คงจะ <laughs> กินต่อนะทุกคนค่ะ เพราะขวัญยังไงขวัญก็กินไม่หมดแน่ๆ ขวัญอยากจะบอกว่าถ้าเข้ามาในตลาดแบบนี้นะ ขวัญเป็น จะบอกว่าโรคก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะ ใครเป็น ประมาณว่าขึ้นมานั่งรถปุ๊บ ไม่รู้ว่าอาการเวียนหัว อาการมันไม่ได้เมารถนะทุกคน ไม่ได้อ้วกไม่ได้อะไรนะ คือแบบเหมือนเวลาเราได้กลิ่นน้ำมันรถได้กลิ่นอะไรก็ตามแต่กลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรก็ตามอ่ะ เวลาเข้ามานั่งในรถกินรถอย่างเงี้ย คือมันมีอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรปวดหัวทุกคน เหมือนปวดไมเกรนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เป็นไหมใครเป็นมั่งอ่ะ คือขวัญเป็นนะ แต่พอกลับบ้านไม่เป็นอะไรเลยหายนะคะ นั่งสักพักนึงก็หายอะไรเงี้ย แต่พอแบบเข้ามานั่งในรถอะก็เป็นนะทุกคน ใครเป็นมั่งอะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ มันคืออาการของอะไร แต่ว่า อันนี้ความหมายของขวัญก็คือ นั่งรถเข้ามาในตลาดนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่านั่งออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแบบเดินทางไกลๆไม่เป็นนะทุกคน แปลกไหม หรือเพราะว่า อันนี้เจ้าขวัญคิดนะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งแหละ มันเบรกบ่อยหรือเปล่า นั่นแหละ ที่ขวัญสังเกตได้นะ แล้วก็ ที่เป็นมากๆก็คืออะไรนะ กลิ่นนะทุกคน กลิ่นน้ำหอม กลิ่นรถอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เลยขวัญอะ จะไว้ไหนวันนี้ยัดลงไปในนี้แหละ กิน อะไร ของสามีจะหมดแล้วนะทุกคนไหนโชว์ซิจะหมดยังโชว์แค่อันนี้ก็พอ <laughs> จะหมดแล้วอะ เหลืออยู่นิดเดียว <laughs> ของขวัญเหลือตั้งเยอะนะทุกคนค่ะโมเดโม หอยบอกว่า ถ้าออกมาอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงเราเนาะ ถ้าจะออกมาก็ ควรจะออกมากับสามีนะคะ ควรจะออกมากับพ่อกับแม่นะคะ กับพี่ชายน้องชายที่เป็นผู้ชายนะทุกคน ถ้าออกมาแค่เราคนเดียวนะเอาจริงๆว่าไม่ปลอดภัยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมาคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร มากับเพื่อนอย่างเงี้ยได้ทุกคนค่ะ มีเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้มาคนเดียวเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมืองอิสลามก็ตามแต่นะทุกคน ศาสนาไม่เกี่ยวนะ บอกตรงๆว่าศาสนาไม่เกี่ยวศาสนาคือสอนดีมาก แต่มันอยู่กับขึ้นอยู่กับคนนะทุกคน คือคนเราไม่รู้ใจเขาหรอก ว่าใครดีหรือไม่ดี มันก็มีปะปนกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีเราก็ควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านคนเดียวเนาะ ว้าย เอียงก็คือมาใส่ <laughs> มาหยัดใส่เขา What else? Finish?
Yes.
โอ้ กระดาษฉีกๆออกมาอลูมิเนียมฟอยล์ก็แบบ มาเอาให้เราหมดเลยอะ คนค่ะ นางบอกว่าตอนกินอย่าถ่ายนะ อ้าปากกว้างว่าซ่านพี่น้อง หันไปทางเธอเลยว่าซั่น ไฟรถสองหน้า ใครที่อยู่ราวัลปินดี้นะ แล้วก็ใครที่เคยมา ใครที่มา Commercial Market นะ แล้วใครเคยมากินร้านนี้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เล่าสู่กันฟังหน่อยว่าอร่อยไหมนะคะนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ราวัลปินดี้เนาะ แล้วก็มา Commercial Market นะ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะ ว่าร้านนี้อร่อยหรือเปล่า ควรค่าแก่การได้เงินเราอีกรอบหรือเปล่า ว่าจริงๆขวัญมา3รอบแล้วนะ คือสามีติดใจนะคะนะ สามีอะ แพงแค่ไหนแกไม่หวั่นนะขอให้แค่อร่อย ปกติเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะแล้วก็ ที่เป็นอะไรนะ โรตีก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ ราคาไม่เท่ากันนะคนละราคา อยากไปดูอันนี้มากเลยอะ อะไรนะ ผ้าคลุม99รูปีอะทุกคนถ้าเลือกดีๆได้ผืนสวยก็มีนะจริงๆ99รูปีอะเอาไปพันไว้ที่บ้านเฉยๆหมายถึงว่า เวลาแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไปคลุมเฉยๆ <laughs> ใส่ข้างนอกก็ต้องใส่แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแบบ ใส่อยู่บ้านเฉยๆ แต่ขี้เกียจลงอ่ะ นั่งแล้วก็นั่งเลย <laughs> เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมกินไปนิดเดียว หมดเต็มเลย
Want any plastic? Mhm.
นะ อุ๊ยเฮีย กินไม่หมดใครอยากมาลองก็ มากันได้เด้ออร่อยอยู่นะคะ มันก็จะแบบ หวานขนมปังนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเผ็ดพริกไทยนะคะไม่ใช่เผ็ดพริกเผ็ดพริกไทยนะคะ อร่อยนะคะทุกคนค่ะ นั่นแหละทุกคนค่ะวันนี้หอนก็แค่แบบพาทุกคนมากิน Turkish kebab นะคะ แล้วก็เราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะคอย <coughs> ติดตามนะคะ ว่าฮอนกับสามีเนี่ยจะพาทุกคนไปกินอะไร จะพาไปชิมอะไรนะคะแล้วก็จะแบบนั่งชิมอยู่บนรถแบบนี้แหละแล้วก็แบบโม้ไปกินไปโม้ไปนะคะนะ คอยติดตามนะคะ ว่าเราจะไป สอยไปชิมไปสอยไปชิมอะไร โอ๊ยพูดไปก็ <laughs> จะพาไปชิมอะไรนะคะนะอาหารปากีเนาะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ